คุณผู้ชมครับ คนบันเทิงทุกแขนงเตรียมจัดโครงการไลฟ์สดนะครับ ชื่อโครงการว่า Live for Life ครับ หารายได้สมทบทุนการกุศลเพื่อต่อสู้กับโควิด -19 มันน่าจะเป็น Live for Life นะ
Live for Life ไลฟ์สดไง
ขออภัยนะ ตัวนี้มันออกเสียงได้ 2 แบบ แต่อันนี้มันเป็นไลฟ์สดก็น่าจะเป็น
ค่ะ
Live for Life
ใช่
รวมใจคนบันเทิงฮะ อันนี้รวบรวมทุกแขนงเลยนะฮะ นักร้องนักแสดงศิลปินตลกนางแบบนายแบบค่ายเพลงบริษัทแบบไม่มีค่ายไม่มีสังกัด ไม่มีสปอนเซอร์ ไม่มีแบรนด์ใด ๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง ต้นโผก็คือคุณปีเตอร์ครอปไดเรนโดนะครับ เป็นโครงการเฉพาะกิจที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางเชิญชวนแฟนๆร่วมบริจาค โดยคุณผู้ชมสามารถโอนเงินไปยังมูลนิธิต่างๆ ได้โดยตรงเลย รายชื่อและช่องทางการเข้ารับบริจาค คือจะมีไว้ให้เนี่ยเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ
เรื่องเล่าแบ่งปันก็เป็นหนึ่งในโครงการนี้ด้วยของรายการเรื่องเล่าเช้านี้ มีโครงการส่งต่อความสุขโครงการโควิดไทยแลนด์เอดโครงการกองทุน โครงการ Food for Hero สถาบันบำราศนราดูรเขาจะขึ้นให้ตลอดการไลฟ์ย้ำว่าเงินบริจาคทั้งหมดไม่ได้ผ่านใคร ไม่ได้ผ่านโครงการ Live for Life นะฮะ แต่เป็นการบริจาคตรงเข้าไป
อ๋อ
ยังมูลนิธิยังโครงการต่างๆ
อืม ค่ะ
8 ชั่วโมงเต็มนะฮะที่จะมีการไลฟ์กันจนถึง 2 ทุ่ม
อืม
แล้วก็จะมีวันพรุ่งนี้อีก 1 วันรวมเป็น 2 วันนะฮะศิลปินอย่างที่เห็นนั่นแหละฮะคับคั่งมากมายทีเดียว
ค่ะ เยอะ